ด้วยเพราะการบริหารมีบทบาทสำคัญในทุกจังหวะชีวิต และด้วยเพราะเราต้องก้าวสู่โลกอนาคต ต้องเผชิญกับสิ่งท้าทายใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ การแข่งขัน และพันธมิตรในโลกธุรกิจ ดังนั้น สถาบันการศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจที่มีความพร้อม คือแรงผลักดันสำคัญที่จะสร้างคุณให้เป็นต่อในทุกสถานการณ์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RPBS คือสถาบันการศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจที่มีชื่อเสียงยาวนานมากกว่า 100 ปี ณ วันนี้ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RPBS เราคือสถาบันการศึกษาทางด้านธุรกิจชั้นนำที่พร้อมสร้างคุณให้เป็นนักบริหารจัดการที่ทันสมัย เฉียบคม มีความรับผิดชอบ ด้วยจิตวิญญาณแห่งธุรกิจอย่างแท้จริง ปัจจุบันเราจัดการเรียนการสอนในหลายระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ที่เน้นการเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ พร้อมเสริมสร้างทักษะภาษาต่างประเทศ ระดับปริญญาตรี ในหลากหลายสาขาวิชาที่ก้าวทันเทคโนโลยี ปฏิบัติจริงอย่างมืออาชีพ สู่โลกธุรกิจระดับสากล ระดับปริญญาโทบริหารธุรกิจ ในหลายสาขาวิชาที่บูรณาการและถ่ายทอดความรู้การบริหารจัดการ เฉพาะด้านอย่างมืออาชีพ และระดับปริญญาเอก หลักสูตรบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต รวมทั้งเรายังได้เปิดหลักสูตรสำหรับผู้บริหารระดับสูง เช่น หลักสูตรพัฒนาผู้บริหารสู่สากลอย่างมืออาชีพ Superior Executive Program for Advanced Management SEAM และหลักสูตรผู้บริหารทุนมนุษย์ระดับสูง สำหรับผู้บริหารและผู้ประกอบการ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นผู้นำในศตวรรษที่ ปัจจุบัน คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RPBS ได้เปิดหลักสูตรการเรียนการสอน โดยใช้ภาษาสากล รวมทั้งการสร้างความร่วมมือทางด้านวิชาการ ทั้งในและต่างประเทศ ในทุกสาขาวิชา รวมทั้งการก้าวไปสู่การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ กับนักธุรกิจมืออาชีพ เพื่อให้นักศึกษาเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์จริง และเรายังให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักศึกษา ตลอดจนโครงการที่สร้างประโยชน์ทางสังคม และโครงการบริการวิชาการเพื่อสร้างและพัฒนาอาชีพ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในวันนี้ บัณฑิตจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เติบโตเป็นที่ยอมรับในวงการธุรกิจอย่างกว้างขวาง พร้อมมีเครือข่ายศิษย์เก่าที่เข้มแข็ง คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RPBS ผลิตบัณฑิตมืออาชีพ แห่งโลกธุรกิจ